แม้ใจเจ้าต้อง พี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าหน้านวล เนี่ยยิ่งกว่าภัตตาคารอีกนะช้างน้อยนะ เออ ยิ่งกว่าภัตตาคารหรูอีกเนี่ย เหลือเจอคะแนเจ็บปวดใจจริงจับชอกใจจัง พระหลิวตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางคดเขียวตลอดทาง หงายท้องความไป แม้ใจเจ้าตรงจะอยู่ดงเขาป่านาสวน พี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าหน้านวล ไอ้ไอ้เนนไอ้น้องชายมันมาแล้ว น้องชายมันมาแล้ว อ่าจบแล้วครับหนึ่งเพลงปรบมือหน่อยเอาพวงมาลัยมาด้วย เอ้ยน้องชาย
ดูสินั้นพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์
นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน กับตาทำนาสองคนตัวของพี่
คนไร้ยา หากมิ่ง
มิดชิดแนบกะมน ใจสักคนมีหรือจน นุ่นแอบไปหลังรถหลวงปู่แล้ว กิ้ว <laughs> รักใจแทบขาดดังดวงใจ แทบขาดดังดวงใจ น้อง คู่แก่เท้าไม่เท้ายอดทอง ว่ารักพี่แค่นี้ก็พอ
ความรัก
พี่ไม่มีล้อหลอก
บอกตามตรง
คิ้วโกงจงรอ เลือนหอรอรักพี่ เออถ้าชอบเดี๋ยวไปเปลี่ยนลำโพงใหม่เลย <laughs>
ดูสินั่น
พระจันทร์สวยเด่น วันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคนยายกับตาทำนาสองคนตัวของพี่นี่คนญาติขาดมิ่งมิตรชิดแนบกมล
ถ้ามีน้อง
ขวัญใจสักคนมีหรือจน
ก็เพียงนั้น้
นำใจ
โอ้ดอก
ดอกกระดาษปวดแทบขาดทั้งดวงใจ
โอ้ดวงใจ
ที่ไม่ไกลจากน้อง อยู่คู่แก่เท่าไม่เท้ายอดทองขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ
ความรักพี่
ไม่มีล้อหลอก
บอกตาม
ตรงคิ้วโกงจงรอ
ที่คนจน
ไม่มีเลือนหอรอรักพี่มีเพียงน้ำใจ
มีเพียงหัวใจ
ไอ้ฝุ่งนั้นไปไหนแล้ววะ นั่น เอาพวงมาลัยหน่อยตบมือหน่อยช้างน้อย ช้างน้อยตบมือหน่อย เออไอ้น้องชายเราก็มา
ที่นี้มีความสุข สนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันหนักหนา ต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแล้งน้องจ๋า พี่จะค้าน้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้า ขอแต่เพียงได้เห็นหน้า ยามพี่เหนื่อยมาและเห็นหน้าหายคลัน
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
นอนแม่จันกระจ่าง ดังเวียงจันเทวา
เฮ้ยเอาไว้
สวยงามนักหนา เหล่านางฟ้าคงจะเกี่ยวคู่กัน เห็นไหมเล่าคนดีอ้อมแขนพี่คอยแต่น้องลงทางขอแต่น้องเป็นของพี่ ขอแต่น้องเป็นของพี่ วันนี้คนดี
ระวังมันส่วนพวดเลยนะไอ้ตัวเนี้ยไว้ใจไม่ได้ ตัวเข้าไปหาหลวงปู่เนี่ย พอมันเล่นเขาไม่ได้เดี๋ยวมันจะงอแงกลับมาทางเรา ไอ้ตัวเล็กมันเปิดก่อนไอ้ตัวเล็กตัวนั้น มาลำวงกัน มาลำวงลำวง อ้าวจบไปอีกเพลงแล้วเอาตังมา เก็บตังค์ <laughs> เออนั่นต้องเชียร์กันหน่อยที่โอ้โหซาเปิดเพลงให้ฟัง มาถ่ายรูปหน่อยโอ้โห
คนเยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาดูได้ไม่ไม่ถือ
เออ รับตังค์
เออเนี่ยมันมันต้องได้ยินเสียง
รับตังค์รับตังค์รับตังค์แบงค์ห้าร้อยป่ะ
หนึ่งสอง อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปไปไป
มาพอครับมาพอนี้
แล้วเน้นมา นี่แหละ โน่นโน่นโน่น
มันอีกพี่
ช้างน้อยช้างน้อย ครับไอตัวดุ เขาหวัดดีแล้วทำไมไม่หวัดดีล่ะลูก มารยาทดีๆหน่อย ไม่ต้องถอยที่เขาหวัดดีเราก็ต้องหวัดดีตอบดิ ต้องให้สอนบ่อย เออเออนั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเข้ามา มาหวัดดีก่อน เออเข้ามาหวัดดีก่อนนักกิจนะเขาอยากเห็น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ตามสบายเลย
เข้ามาแล้วลูก นักกิจอยากเห็นใกล้ๆ เออเข้ามาใกล้เขาเซลฟี่อยู่เนี่ย เขาเซลฟี่อยู่เนี่ย นี่กินรถไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัดแบบนี้หมดเลยเนี่ยพอ นี่ก็จะไปไหนเนี่ย
กินอยู่โซนนี้แหละ กินวน
บอกมาจะลาบนะ ไปไหนไปไหน
ไม่ต้องมานี่นะ
ไปไหนกินน้ำกินข้าวไหม
กินไก่ก็ได้ มีข้าวเหนียวมาฝากด้วย เออมามาลูกมาข้าวเหนียวก็ยังมีไก่ก็ยังมีนักกินเอามาฝาก เออมาให้กำลังใจนักกินหน่อยนะ เออ เอามาฝากเยอะเลยไก่ก็มีห้ากล่อง
ก็ย่างนี้มันก็กินนี่หว่า ไม่ไม่ทีเวลาไปทางโน้นนี่กิน
ถ้าจะอร่อย
นู่นนู่นตัวนี้เอามาใส่บ้าน
ทำไม บัวแต่ดูข้างนี้ข้างล่างปลาไม่รู้เรื่อง
กล้องหลัง
ไปออกไหนไปออกที่เดิมเมื่อกี้หรอ
กล้องหน้าซูมได้
แล้วแต่ตอนนี้มันขึ้นจากบ่อมาแล้วนะเนี่ย มันขึ้นจากบ่อตอนฝนตก
นี่ดูตรงนั้นดิ
ไอ้ก๊อฟก๊อฟ
กาแฟตั้งแล้วก็
กะระยะน่าจะถึงสองเมตรอ่ะประมาณ
อ่ากินได้เดินซ้ายเดินซ้าย
กด ระยะทางตรงก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งกิโลเมตรใกล้ๆนะครับเราก็มาเฝ้าระวังเพื่อที่จะไม่ให้ช้างเข้าไป สร้างความเสียหายและรบกวนให้กับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง แต่เราจะไม่รบกวนเขานะครับในช่วงที่เขาหากินหรือว่ากินอะไรเราก็ปล่อยเขาตามอัธยาศัยแต่ถ้าเกิดเขาเข้าไปในโซนที่เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเราก็ต้องผลักดันครับ
นี่แหละครับคือทีมงานสลาตัน นะแนวคิดและนโยบายนะครับของทีมงานสลาตัน นี่คือ ทีมงานนะ
ช้างช้างน้อยนี่กี่ขวบ
ไอตัวนี้สี่ สี่ขวบสี่ขวบ ไอตัวเนี้ยจำได้ไหมที่หลงอยู่ตัวเดียวที่วิ่งอยู่ในหนองเขียวปีที่ปอเขามาไล่ข้ามถนนนะ
ตัวนี้เหรอ
เออ ที่มันมาตกลูกเสร็จแล้วมันหลงอยู่หนองเขียวอะ
ที่ถัดมานี่ก็
แล้วไอ้หน้าบากมารับกลับไปอะ
บริเวณนี้จะเรียกบริเวณพุ พุปู บริเวณพุปู
ปูด้านทิศใต้
พุปูด้านทิศใต้ฝั่งนี้ก็เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นท่ามะเดื่อหมู่ที่หนึ่ง
ไอ้ตัวนี้แหละที่เล่นไอ้เด็กถนนที่โครงหักซีซี่
บ้านท่ามะเดื่อรัศมีเนี่ย มีผลกระทบกับบ้านท่ามะเดื่อ
เออผู้ใหญ่บอยมันลงจากต้นไม้บอกช้างไปแล้ว
ใช่เราเรามาดูมีผู้มาพบเจอไง ว่ามีช้างจำนวนหนึ่งเข้ามาแต่ก็ไม่ไม่ใช่จำนวนน้อย ประมาณเท่าที่ตรวจวัดสายตาแล้วก็เนี่ยเรา บวกลบก็สามสิบขึ้น
ตัวเลยคือปล่อยให้เหมือนเหมือนหัวหน้าเลยปล่อยให้ลูกน้องกินอยู่ข้างหลัง ไม่เพจ
ไม่เป็นไรครับถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ เป็นโซนที่เขาหากินอยู่เราก็ต้องปล่อยเขาให้เขาหากิน แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในพื้นที่ที่ชาวบ้านจะได้รับผลกระทบเราก็ต้องช่วยกันผลักดัน
แล้วมันเพจออกเป็นตันๆครับ
คืนนี้ ที่ไหนกินกล้วย เนาะ
ที่โผล่นี่มันยากเลยเหมือนกัน ช้างน้อย
ใช่ยาปลูกอ่ะ
แล้วปลูกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นเป็นคือก็เป็นมันเรื่องปกติอะในสังคมช้างมันก็เหมือนนั่นแหละตัวนี้ก็อาจจะแบบเออ ออกมาแบบหากินเดี่ยวๆไงนั่นแหละชุดหนึ่งที่อยู่ตรงนู้นนี่ก็ชุดหนึ่ง
ไอ้ตัวเนี้ย
อยู่นู่น
มากันของ
อ่า
ใครเข้าไปปะทะมันก่อน
ทีนี้ก็จะมาดูเหมือนคล้ายๆแบบ
ไม่หนีด้วย
ผู้ตรวจการหน้าหรือว่าให้ชุดนู่นให้อะไรนี่
คือให้ของหากินแบบสบายไม่มีใครกวน
ชุดนี้ก็มาเป็นเฝ้าระวังอะไรเงี้ย อืม
เขาหน้า
ฝึกงานฝึกงานไว้ต่อไปอาจจะได้รับการเลือกตั้งเป็นจ่าโขง มีโอกาสสูงเพราะว่ามีลักษณะการเป็นผู้นำที่ดี
มันไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์แน่ๆ
ครับ
อืมเออใช่ใช่
อะไรก็หนา
อ้าว อ้าว
เนี่ยมันโชว์ตัวนะ มันไม่ได้มีอะไรเลย
เชื่อง
ใช่ป่ะช้างน้อย
เนี่ยเนี่ย
เราน่ารักออก
อันเนี้ยไอ้ละครละครหน้าม่าน
นะ เราไม่ได้มีอะไรกับใครเลย
ตลก
นะแสงแดดก็กำลังสวยเลย นะยามอาทิตย์อัสดง นะเราก็หากิน แสงแดดก็สวย เนี่ยเขาให้กินข้าวโพดนะเห็นไหมเขาโยนข้าวโพดให้กินหาเจอเปล่าไม่รู้นะ เออไม่มีแล้ว เออมากินข้าวโพดมาลูกมา เขาไม่ได้ไล่นะเขาให้กินข้าวโพด เออมามากินข้าวโพดมาลูกมา นี่นี่ข้าวโพดอยู่นี่มา เฮ้ย ทำไอ้นั่นดิไอ้ที่อินเดียมันทำอะ โอ้โหโหโห เออ เออเอามือผลักหน้าแล้วโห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  ช้างน้อยจะไปไหนแล้วลูก เออเขากำลังดูกันสวยๆงามๆหนูก็จะเดินหนีอีกแล้ว เออเดินมานี่มา มาลงมา นี่มามาทางนี้มา อืม มาเร็วโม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  ไอ้ฝูงฝูงมันไปทางไหนแล้วล่ะ
ย้อนกลับไปแล้วแล้วอยู่ในดงนี้เยอะ
อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวมืดๆเวลาถึงจะออกปากทางไล่ลงปาน เฮ้ยขึ้นถนนแล้วเว้ยไปเก็บภาพสวยๆบนถนน เนี่ยเก็บภาพสวยๆบนถนน
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะตัดขึ้นถนนเนี่ย
เดี๋ยวรอต้มน้ำก่อน
เออ เออมันมาแล้วมันมาแล้วมาหานักกิจละ
ผมไม่ไม่เป็นไรครับ
เออ มาช้างน้อยมา
มานะพี่วิ่งเลยนะ
เจอไม่เลี้ยวไหมเนี่ยเห็นไม่เลี้ยวไหม ถ้าสนแล้วโดนไม่เลี้ยวแล้ววันเนี้ย โดนโดน ถ้าสนแล้วโดนไม่เลี้ยวแน่ เออกินดีๆกินดีๆอย่าดื้ออย่าซน เนี่ยเห็นบ้าไม่เลี้ยวเนี่ยโดนตีตูดพวกเลย ตีโบ๊ะๆเลยล่ะ เออไปกินอ้ำๆไป
เชื่อไหมว่ามันจะต้องตีวงมาหา
<laughs> เมื่อร้องร้องเรียกกันอยู่นะ